โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม Roblox แม่รอเรือฟังชัด เรามาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Mining Simulator ทู อีกแล้วนะ วันนี้จะมาทำอะไรผู้ชมดูนิดหน่อยนะ ก็ใครที่ดูคลิปที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่สิอืมคลิปฟาร์มก่อนหน้านี้ เออ มันจะมีวิธีการฟาร์มที่ง่ายมากๆอยู่วิธีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตอืมเอ้า มา อันนี้ผมเพิ่งเกิดใหม่ไปนะ เพิ่ง rebirth ไป ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ใครที่อยากทำ bug นี้ก็อยากให้ทุกคนมีตัวนี้อยู่นะ teleport นะทุกคน ใครที่ไม่มี teleport ก็ทำไม่ได้นะ หลังจากอัปเดตมาเนี่ย เกมมันยังไม่แก้ไขนะ ผมก็ยังฟาร์มได้เหมือนเดิมปกติอยู่ อืม จะเรียกว่าโกงชาวบ้านดีบอกว่าวะมันก็มันก็โกงอ่ะอะ มันฟาร์มง่ายกว่าคนอื่นอ่ะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ชั้นแรกอยู่เลยนะทุกคน มาฟาร์มดีกว่า เนี่ยนะ ใครที่มี teleport ก็ให้มาชั้นเนี่ย ชั้นหนึ่งก็ได้หรือชั้นไหนก็ได้นะ ให้ขุดข้างๆตรงเนี้ยปุ๊บ อ่า ขุดแค่สองบล็อกพอนะหนึ่ง สอง แล้วก็ขุดตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค กระโดดทีนึงอะหันหลังมา เนี่ย มันจะมีเป็นแบบ เนี่ย map จะดูแปลกๆนะ แล้วก็เนี่ย กดวาง teleport แล้วก็กด teleport ไปเลย เป็นไงทุกคน ง่ายไหม <laughs> แล้วจากนี้เราก็จะฟาร์มที่แบบว่าสบายมากๆเลยทุกคนดูอะ เดี๋ยวผมจะไปถึงชั้นล่างเลยแล้วกันนะ อ้าว เวรกรรม <laughs> map โหลดไม่ทันนะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ไปก็ได้นะ กดตรงนี้ไป นี่มันก็จะมาอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมขอรับกล่องก่อนแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค จากที่เมื่อกี้นะ ผมลงไปใช่ไหม มันก็ปลดล็อกแป๊บเดียวนะ ปลดล็อกแบบ ปลดล็อกให้หมดเลย เอาง่ายๆ โห สบายจัดๆเนี่ย วิธีการฟาร์มผมเอง ก็มันก็เอาเปรียบชาวบ้านเขานิดนึงนะ มาเคสสุดท้าย โอเค ซื้อกระเป๋าหนึ่งแสนพอนะทุกคน หลังจากนี้เราก็ฟาร์มได้ยาวๆละ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย สบายโคตรๆ มา ขุดไป เนี่ยมันชอบเลยนะ เนี่ย teleport มา วาง รีมูฟก่อนนะ ก็ teleport ใหม่ เฮ้อแมปเอ้ย จริงๆเราก็ลงไปชั้นล่างเลยก็ได้นะ แล้วก็มาทำแบบเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวไปชั้นสุดท้ายดีกว่านะ ชั้นสุดท้ายเนี่ย แร่มันจะเยอะนะทุกคน แร่มันจะแพงมาก แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะ โอเค มา เหมือนเดิมนะทุกคน teleport นี่เป็นไง นี่ฮะ บอกเลยว่า แร่เพียบ เราจะฟาร์มระดับความลึกเท่าไหร่ก็ได้นะ นี่ฮะทุกคน เป็นไง ขุดได้เหมือนเดิมปกตินะ เห็นไหม ขุดได้เหมือนเดิมทุกคน ขุดได้แล้วก็ขายได้นะ เดี๋ยวผมเอาไปขายดูแล้วกัน เนี่ย มีอยู่แค่ประมาณ สามหมื่นนะ แต่จะขายให้ดู นี่ฮะ สี่ร้อยกว่าล้าน เป็นไง ฟาร์มได้โคตรชิล ถ้าเกิดเราจะกลับไป teleport ก็ที่เดิมได้นะ เราจะวาง teleport ไว้ตรงไหนก็ได้นะ หลังจากที่เราลงมาตรงนี้แล้วอะ สมมติผมจะวางตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ก็ teleport ได้เหมือนเดิมนะ โอเค สำหรับวิธีการเกรียนๆแบบนี้ก็ <laughs> ใครที่เล่นแบบนี้ก็ผมแนะนำว่า teleport เนี่ยซื้อก็ได้นะ ร้อยกว่าบาท เอ้ยไม่ใช่ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่า Robux เองนะ ร้อยกว่า Robux ดิ เออ ร้อยกว่า Robux ถูกมากนะทุกคน โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ